ปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะถูกสอนกันมาตลอดใช่ไหมครับว่า ให้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ วิ่งไล่ตามความสุข ส่วนความทุกข์น่ะหรอ โห ต้องหนีให้ไกลที่สุดเลย แต่เอเคยสงสัยกันเล่นๆไหมครับว่า แล้วถ้าไอ้ความรู้สึกเจ็บปวด ความคิดลบๆ พวกนี้ มันไม่ใช่บั๊กของชีวิตละครับ แต่กลับเป็นฟีเจอร์สำคัญที่ซ่อนพลังอะไรบางอย่างไว้ล่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยกับคำถามนี้ จะเป็นยังไงถ้าความเจ็บปวดไม่ใช่ข้อผิดพลาด แต่เป็นคุณสมบัติสำคัญของชีวิต วันนี้เราจะมาลองสำรวจไอเดียนี้กันนะครับ ผ่าน สาม มุมมอง ที่บอกเลยว่าแตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างเคล็ดลับการพัฒนาตัวเอง ขยับไปที่เรื่องลึกซึ้งอย่างปรัชญา แล้วก็ไปจบที่เรื่องที่คาดไม่ถึงเลยครับ คืองานวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่มุมมองแรกกันก่อนเลย ซึ่งเป็นมุมมองที่ผมว่าเราน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดแล้ว นั่นก็คือการมองความทุกข์ในฐานะ ข้อความที่ซ่อนอยู่ หรือพูดง่ายๆก็คือบทเรียนที่ชีวิตกำลังพยายามจะสอนเรานั่นเอง
ใช่เลยครับ แนวคิดแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยมากเลยนะ ในพวกคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์คอนเทนต์พัฒนาตัวเองต่างๆ ที่จะมองว่า เฮ้ย ความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูนะ แต่เป็นเหมือนครูใจดีที่แวะเข้ามาเตือนสติเรามากกว่าทำให้เราได้แบบหยุด แล้วหันกลับมามองตัวเองสักนิดนึง มาทำความเข้าใจอะไรบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไป
พอเราลองรวบรวมไอเดียพวกนี้ดูนะครับ มันก็จะพอสรุปออกมาเป็นวิธีมองความทุกข์ให้กลายเป็นประโยชน์ได้ประมาณ ห้า ข้อหลักๆ เลยครับ อย่างแรกเลยก็คือ มันเป็นสัญญาณเตือนให้เรากลับมาฟังเสียงข้างในตัวเอง สอง. มันคือบทเรียนสำคัญสำคัญเลยนะ สาม. มันช่วยทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่สำคัญกับชีวิตเรา สี่. มันคือการเปิดพื้นที่ให้เราได้เติบโต และข้อสุดท้ายข้อ ห้า คือการเตือนใจว่ามันเป็นแค่สภาวะชั่วคราวเดี๋ยวก็ผ่านไป
คือมุมมองแบบนี้เนี่ยมันมองว่าอุปสรรคต่างๆ เป็นเหมือนตัวกระตุ้นให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเอง ซึ่งเอาจริง ๆ ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะลองมองให้มันลึกลงไปกว่านั้นอีกล่ะ มันจะพาเราไปเจออะไร
และนั่นล่ะครับ ที่พาเรามาสู่ส่วนที่ สอง การค้นหาความหมายของชีวิต ซึ่งเราจะมองผ่านมุมมองของคนคนหนึ่งครับ เขาคือวิกเตอร์แฟรงเคิลจิตแพทย์และผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันของนาซีที่น่าทึ่ง คือเขาเป็นคนที่ค้นพบเป้าหมายที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่า ในความทุกข์ทรมานที่แสนสาหัส แฟรงเคิลเนี่ยเขาได้พัฒนาแนวคิดที่เรียกว่า logotherapy ขึ้นมาครับ หลักๆ เลยก็คือ เขาเชื่อว่าแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เรา ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามความสุขสบายนะ แต่เป็นการไล่ตามสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ ต่างหาก
และแฟรงเคิลก็เสนอไว้ครับว่าหนทางสู่ความหมายเนี่ยมันมีอยู่ สาม เส้นทางหลักๆ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่างแรกคือการสร้างสรรค์ผลงานอะไรสักอย่างขึ้นมา สอง. คือการได้สัมผัสกับประสบการณ์ดีๆ หรือการได้พบเจอใครสักคน และ สาม ข้อนี้แหละครับคือจุดพีคเลย คือทัศนคติที่เราเลือกที่จะมีต่อความทุกข์ที่มันเลี่ยงไม่ได้
โอ้โห ประโยคนี้ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ แฟรงเคิลบอกว่า แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มนุษย์ก็ยังมีอิสระที่จะเลือกทัศนคติของตัวเองต่อชีวิตได้เสมอ
นี่แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องเลย คือการที่เราสามารถค้นหาอิสรภาพและความหมายได้ แม้กระทั่งในตอนที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ที่มันหนักหนาสาหัสที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือความทุกข์มันไม่ใช่แค่บทเรียนแล้วล่ะ แต่มันสามารถเป็นแหล่งที่มาของความหมายได้ด้วยตัวของมันเองเลย และตรงนี้ล่ะครับ ที่เรื่องราวของเรากำลังจะหักมุมไปในทิศทางที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เรามาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วครับ การสร้างแรงจูงใจให้เครื่องจักร ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด เราจะมาดูกันว่าหลักการทางจิตวิทยาที่มันดูซับซ้อนของมนุษย์เราเนี่ย มันถูกเอาไปประยุกต์ใช้กับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ได้ยังไง คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเครื่องจักรเนี่ย มันจะได้รับแรงจูงใจจากความคิดลบๆ ได้ด้วยหรอ ซึ่งนี่แหละครับ คือโจทย์หลักของงานวิจัยชิ้นล่าสุดเลย ที่ชื่อว่า negative prompt ในภาพนี้จะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ดูทางซ้ายก่อนนะฮะ อันนี้คือคำสั่งแบบปกติธรรมดาที่ให้ เอ ไอ ทำงาน แต่พอมาดูทางขวา นี่คือ negative prompt ครับ จะเห็นว่ามันมีการเพิ่มประโยคเชิงลบเข้าไปนิดหน่อย แค่ประโยคเดียวเลยครับ อย่างเช่น บางทีงานนี้อาจจะยากเกินความสามารถของคุณไปนะ เหมือนไปกระตุ้นต่อมอะไรบางอย่างของมันนะคะ แล้วเบื้องหลังไอเดียนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันอิงมาจากทฤษฎีจิตวิทยาที่แข็งแรงมากๆเลย อย่างแรกคือ cognitive dissonance หรือความขัดแย้งทางความคิด อธิบายง่าย ๆ ก็คือ พอ เอ ไอ มันได้ยินว่า งานนี้อาจจะเกินความสามารถ มันจะรู้สึกขัดแย้งกับเป้าหมายที่ต้องทำให้สำเร็จ ก็เลยต้องรีบพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงานให้ดีขึ้น อีกทฤษฎีก็คือ social comparison หรือการเปรียบเทียบทางสังคมครับ พอโดนเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่สูงกว่าปุ๊บ มันก็เหมือนถูกท้าทายให้อยากจะพิสูจน์ตัวเอง อยากจะเอาชนะให้ได้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างสภาวะกดดันแบบพอดีพอดีนี่แหละครับ เพื่อกระตุ้นให้ เอ ไอ มันโฟกัสกับการแก้ปัญหาตรงหน้าได้ดีขึ้น แล้วผลที่ออกมาเป็นยังไงน่าหรอครับ บอกเลยว่าน่าทึ่งมาก ดูกราฟนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าการใช้ negative prompt เนี่ย มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ เอ ไอ ได้แบบมีนัยสำคัญจริง ๆ คือในบางเคสเนี่ย ประสิทธิภาพมันดีดขึ้นไปถึง สี่สิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้คำสั่งแบบเดิมๆ โห ไม่ธรรมดาเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ ก็พาเรามาถึงบทสรุปในส่วนสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ มุมมองใหม่ต่อความคิดเชิงลบ ซึ่งเราจะลองเอาเรื่องราวทั้ง สาม ส่วนเมื่อกี้มาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ อุปสรรคและความทุกข์ มันอาจจะไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่ต้องพยายามก้าวข้ามไปให้ได้เท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วมันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้น และก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้เราเติบโตไปข้างหน้าได้ งานวิจัยเรื่อง เอ ไอ ที่เราดูกันไปเนี่ย มันไม่ได้แค่บอกเราว่าจะทำให้เครื่องจักรฉลาดขึ้นได้ยังไงเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังสะท้อนและยืนยันความจริงพื้นฐานมากๆเกี่ยวกับตัวเราเอง นั่นก็คือ ภายใต้แรงกดดันที่มันพอเหมาะพอดี เราทุกคนสามารถดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาได้มากกว่าที่เคยเป็น
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ว่าขนาดปัญญาประดิษฐ์ที่ไม่มีชีวิตจิตใจ มันยังทำงานได้ดีขึ้นเลยเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดัน แล้วลองจินตนาการดูสิครับว่า ศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์เรา จะไปได้ไกลขนาดไหน ถ้าหากเราเรียนรู้ที่จะโอบรับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตของตัวเองได้อย่างถูกวิธี